สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีอาหารตัวหนึ่งนะคะอยากจะมารีวิวนะคะให้ทุกคนแบบได้รู้จักกัน นะคะอันนี้ก็คือเป็นอาหารปั่นนะคะ เป็นสำเร็จรูปเลยพร้อมทาน นะคะเป็น Nutripack นะคะ ก็คืออยากจะบอกก่อนว่าที่บ้านนะคะก็จะมีเป็นคุณปู่นะคะซึ่งประสบอุบัติเหตุ นะคะรถชนอันนี้ก็คือต้องผ่าตัดสมอง นะคะก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปั่นอาหาร นะคะเพื่อให้อาหารทางสายยางอย่างนี้นะคะ ปกติเราก็ต้องไปซื้ออาหารส่วนผสมต่างๆนะคะมาปั่นให้ทานเอง นะคะแต่ ช่วงนี้มีโควิดนะคะก็ทำให้ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านกันนะคะก็เลยมีคนแนะนำว่าอ๋อลองใช้เป็นแบบอาหารสำเร็จรูปดูสิดีนะสะดวกนะคะมันสะอาดปลอดภัยนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ Nutripack นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ที่เห็นนะคะก็จะมีเป็นส่วนผสมของน้ำนะคะเป็นกล้วยนะคะมีปลาทูน่า นะคะฟักทอง มีไข่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะอันนี้ซึ่งเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะไม่ได้มีความหวานอะไรมาก นะคะ ที่สำคัญเลยมันสะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะมันพร้อมทานเลย นะคะแต่ก่อนที่เราจะให้ผู้ป่วยทานนะคะวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะคะต้องเขย่าก่อน นะคะเขย่าเขย่าเขย่าให้มันแตกตัว นะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปที่ทิวของผู้ป่วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มันง่ายมากเลยคือมันไม่ต้องแช่เย็นนะคะ คือเราสามารถเอาไปให้ผู้ป่วยทานได้เลย นะคะนอกจากนี้นะคะ คือปริมาณมันก็โอเคอะค่ะคือ300กรัมนะคะมันก็เป็นปริมาณที่แบบเหมาะสมนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงมาก นะคะตรงนี้ที่สำคัญเลยอันนี้ไม่มีวัตถุกันเสียไม่แต่งกลิ่นและสีสังเคราะห์ นะคะแล้วก็ได้การรับรองด้วยนะคะมีอย.นะคะ ยังไงก็ตรงนี้เนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะลอง ใช้นะคะ สำหรับบ้านใครนะคะถ้ามีผู้ป่วยนะคะ เรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะมันสะดวกนะคะง่ายนะคะ แล้วก็พร้อมทานมากๆนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูที่เพจของ Nutripack ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ